วัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาป้อนอาหารลูกป้อนนกแก้วของเรานะครับ อันนี้เป็นนกแก้วฝึกนะครับ เป็นนกแก้วกรีนชีคนะ ชื่อว่ามัลดิฟมัลดิฟก็จะป้อนอาหารในส่วนของการฝึก แต่ตอนเที่ยงนี้ผมไม่ได้ฝึกนะครับ ก็จะมาป้อนอาหารเป็นปกติเลย ก็ไปเจอพี่คนนี้ที่ถามว่า สอบถามลูกป้อนซันคอนัวป้อนกี่ซีซีเราป้อนไป 15 ซีซีน้องยังไม่อิ่ม ที่จริงแล้วลูกป้อนเขาสามารถกินได้เรื่อยๆนะครับ แต่ทั้งนี้การป้อนเยอะก็ไม่ดีเพราะว่าจะทำให้ลูกนกย่อยช้าหรือระบบย่อยไม่ดีนั่นเองทุกคน แต่ทั้งนี้ถ้าลูกป้อนตัวไหนย่อยดีก็ถือว่าโอเคไป แต่ถ้าเจอย่อยไม่ดีก็ อาจจะท้องอืดได้นะครับ แต่ทั้งนี้ในการ ป้อนนกแก้วอ่ะนกแก้วที่จริงที่เป็นลูกป้อนเขาจะร้องขออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ทุกคนทางนี้การป้อนก็อยู่ที่น้ำหนักตัวอย่างเช่นนี้ อันนี้เป็นของมัลดิฟตัวที่ผมกำลังป้อนอาหารเขาอยู่ตอนนี้ เขาอยู่ที่ 80 กรัมที่จริง 80 กรัม เราจะป้อนประมาณ 10% ของร่างกายก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 ml แต่ทั้งนี้มัลดีฟเขากินประมาณแค่ 6 ml ก็พอเพียงแล้วนะครับ ก็พอสมควรที่เขาจะหยุดกินได้แล้ว แต่ถามว่าในกรณีลูกป้อนพวกนี้ เขาจะกินน้อยแล้วก็จะติดเล่นมากเกินไป ยิ่งขนคุมยิ่งจะป้อนยากขึ้นนะครับ แต่ทางนี้ถ้าเขายังกินได้โอเค ย่อยโอเคก็ป้อนไปเลย แต่ทางนี้อย่าป้อนจนกระเพาะพักตุงนะครับ ทุกคน ผมพยายามที่จะหาที่ตั้งให้ทุกคนเห็นการป้อนของผม แต่ว่าอันนี้คือขาตั้งกล้องผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็จะป้อนให้ทุกคนดูเป็นประมาณนี้ นกฝึกของผมจะเป็นประมาณนี้ คือในส่วนของการฝึกแต่ละขั้นตอนหรือการป้อนอาหารเขาผมก็ส่งให้ผู้ปกครองคนที่ไว้ใจที่มา เลี้ยงทำไซส์กับผม แล้วก็ฝึกพอประมาณแล้วนะครับ ให้เขาไม่ตื่นกลัวผู้ปกครอง แล้วก็ไม่ตื่นกลัวในการป้อนอาหาร อย่างเช่น การใช้สายแต่ว่าของผมไม่ได้ใช้ สายนะ บางตัวอาจจะเคยกินสายมา เขาป้อนยากก็เอามาให้ผมฝึกได้ เขาก็จะขอเป็นประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ในกรณีที่ลูกป้อนโตขึ้นมา เขาจะในกรณีลูกป้อนโตขึ้นมา เขาจะป้อนยากเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการที่นกแก้วกินไปเล่นไปก็จะทำให้เขา ในส่วนของอยากรู้อยากเห็นนะทุกคนจะไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่ก็จะเดินเล่น แต่ว่าถ้าทำให้เขา ในส่วนของลืมได้ก็จะป้อนได้เรื่อยๆ แล้วก็เขาก็จะป้อนอาหารบางตัว อาจจะกินไปแล้วครบกำหนดของที่เราป้อนไปแล้ว อย่างเช่น ตั้งกำหนดไว้ ตัวนี้ตัวนั้นประมาณ 10 ml เราป้อน 10 ml ไปแล้ว แต่ว่าเล่นกับเขาสักพักนึงเราจับปากเขาเขาก็จะโชคอาหารนะโชคอาหารแบบนี้เห็นไหมโชคอาหารกับเราเราก็ไม่ต้องไปป้อนเขา คือเป็นสัญชาตญาณของเขาอยู่แล้วที่เขาจะขอกินอาหารกับแม่เขาเห็นไหมจะเป็นการโชคแบบนี้นะครับ แต่ทั้งนี้เราก็ต้องดูนั่นแหละความเหมาะสมของกระเพาะพักอาหารของลูกป้อนด้วย อันนี้ก็เป็น ml ที่ 3 นะครับ ก็จะป้อน คือ Green Cheek เขาประมาณ 6-7 ก็พอแล้ว ถึงน้ำหนักจะอยู่ในเกณฑ์โอเค 80 90 100 แต่ 100 หนักเกินไป ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ sun conure ตัวใหญ่กว่า green cheek น่าจะประมาณนั้นก็ให้กินประมาณ 10 ml ก็พอแล้วไม่ต้องถึง 15 นะครับ บางทีก็บางคนก็ป้อนถึงแต่อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ปกครองแล้วแต่ว่าถ้าเราป้อนเยอะจนเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวนกด้วย ถ้าย่อยดีก็ป้อนไปเถอะครับ แต่ถ้าย่อยไม่ดีก็ระมัดระวังด้วยนะครับ โอ้สะบัดมาโดนนี่ โอเคมาดิฟมาดิฟกินไปกี่ ml แล้วจำไม่ได้แล้วเนี่ย ไหนขอเช็ดปากหน่อย โอเค ถ้าเขากินหกหรือกินอะไรเราต้องเช็ดออกนะครับ ถ้าเราไม่เช็ดออก เขาจะเปื้อนตามขนและทำให้นกขนแข็งๆได้ การที่นกขนแข็งถ้าใครอยากจะเช็ดหรือเช็ดไม่ออก ให้ใช้ กระดาษทิชชู่ซับน้ำค่อยๆลูบขนเขาก็ได้นะครับ แต่ทางนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนึงว่ามันติดเยอะหรือติดน้อย ถ้าติดเยอะก็ต้องได้ตัดขนออกนะครับ แต่ทางนี้ผมก็ยังไม่เคยทำหกที่มุมปากของนกนะ เพราะว่าเราป้อนนิดหน่อยเราก็จะเช็ดแล้วนะครับ เป็นประมาณนี้ทุกคนเห็น ก็อันนี้เขาจะเริ่มอืดแล้วในการกินอาหาร เราก็จะไม่ได้บังคับเขาถ้าเสร็จ ml นี้เราก็พอก็ได้เพราะว่ากระเพาะพักอาหารทุกคนเห็นไหม ก็พอมีประมาณที่แบบจะให้ลูกนกอยู่ได้ในระยะเวลาที่เราป้อนนะครับ แต่เราต้องสังเกตดูนะไม่ใช่ไม่สังเกตนะ จะป้อนน้อย แต่ว่าถ้าเขาย่อยเสร็จเราป้อนได้เรื่อยๆ แต่ทางนี้ถ้าป้อนเยอะ ถ้านกไม่ย่อยอย่ากกไฟ ถ้านกซึมอย่ากกไฟให้ไปหาหมอนะครับ หาหมอก็ไม่ต้องกลัวที่จะเสียตังค์เพราะว่าเดินเข้าคลินิกเสียตังค์แน่นอนนะครับ แต่ก็ถ้าไปหมอรักษาในกระเพาะพักอาหาร ไม่ย่อยหรือเกี่ยวกับกระเพาะอาหารหมอจะดูดอาหารเลยนะครับ ดูดอาหารออกแล้วก็ดูในส่วนของการป้อนใหม่ การกินของเขาใหม่นะครับ เป็นประมาณนี้เลย ของผมก็จะเอา ml นี้ให้หมดก็จะไม่ได้ป้อนเขาเลยนะครับ รอบเที่ยงเราจะหาอะไรให้เขาแทะเล่นด้วยนะวัยนี้ก็สามารถที่จะแทะกินแทะเล่นได้นะครับเนาะสะบัดเต็มเลยได้ไหมมาดิฟ เล่นดูทุกคน ที่จริงแล้วโอ้มามามาเดี๋ยวขึ้นมาบนมือมาโอเค ขึ้นมาบนมือนะ เป็นวานนี้เลยนะครับ กินไปแล้ว ก็เราไม่ได้ป้อนเยอะอะไรมากมาย ทุกคนเห็นกระเพาะพักอาหารไหมตุงแล้วนะครับ แต่ ml นี้ยังไม่หมดเลย ทุกคนดู โอเคมา กินให้หมดก่อนเร็วมา ให้เขาเล่นเดินเล่นไปก่อนแล้วเราค่อยป้อนเดี๋ยวผมจะให้ดูนิวเยียนิวเยียจะกินเก่งมากๆเลยนะครับ ทุกคนโอเคมามาดิฟมาโอเคใจเย็นๆนะยังไม่หมดเลยเหลือนิดเดียวเอง เราไม่ต้องไป ในส่วนของลูกป้อนที่แบบกัดจิกกัดมือหรืออะไรเราอย่าไปตะโกนใส่นะครับ เพราะการที่เราจะไปตะโกนใส่นกแก้วหรืออะไรทำให้เขากลัวพอเขากลัวแล้วจะฝึกยากมากๆยิ่งทำให้นกฝึกยากขึ้นเรื่อยๆและมีอาการก้าวร้าวและดุด้วยนะครับใช่ไหมมาดิฟ ไหนขอดูเต็มๆหน่อยเร็วมาโชว์ตัวหน่อยอันนี้เป็น blue yellow side นะครับที่ทุกคนเห็นเลยกระเพาะพักอาหารก็ที่เห็นป้อนไม่ได้ตุงอะไรมากมายนะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไปก็คือกระเพาะพักอาหารของเขาแล้วอันนี้จะเป็นอาหารนะครับเห็นไหม เนี่ย ที่ขนของเขาเลยเป็นประมาณนี้ คือในส่วนของการเลี้ยงทำไซส์นี้หลักๆก็จะเป็นการป้อนอาหารซะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ทำให้เขากลัวนะครับทุกคนดูนกบนสายไฟไม่ทำให้เขากลัวและอยู่กับในส่วนของผู้เลี้ยงได้ค่อนข้างนานในการเล่นในอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เขาไม่หวาดกลัวไม่ว่าจะเป็นมือเราจับส่วนไหนเขาจะไม่วิ่งเขาจะไม่ตกใจนะครับเป็นประมาณนี้เลยน่ารักมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงทำไซส์ไม่มีลูกป้อนก็สามารถที่จะส่งรูปลูกป้อนตัวนั้นมาหรือสีอะไรมาให้ผมได้ไปดูให้ได้แล้วก็ในส่วนของราคาผมก็เอาราคาพื้นฐานอยู่แล้วของราคาตัวนกนะครับแต่ถ้าเป็นการเลี้ยงทำไซส์เรามาตกลงในส่วนของราคานะครับว่าอาจจะไซส์เล็กกว่านี้ที่แปลมาก็จะมีราคาค่อนข้างสูงกว่าเพราะว่าระยะเวลาการเลี้ยงทำไซส์นานเพราะว่าถ้าส่งมอบให้ผู้ปกครองก็จะเป็นการทำได้3อย่างแต่ทางนี้ถ้าผู้ปกครองจะรับไปก่อนก็โอเคหรือถ้าใครที่แบบไม่กล้าเลี้ยงในส่วนของตอนเด็กอยู่หรือเป็นลูกป้อนกลัวเขาเสียชีวิตก็มาให้ผมเลี้ยงได้นะครับเป็นประมาณนี้แต่ถ้าให้ชัวร์ให้ทุกคนไป ตรวจสุขภาพตามคลินิกนะครับไม่แพงนะครับน่าจะไม่เกิน 1,500 นะ น่าจะประมาณ 700-800 นะครับทุกคนแต่คลินิกแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับบางที่ค่าเช่าหรืออะไรของเขาแพงค่าวิชาชีพหมอก็ค่อนข้างที่จะแพงก็อาจจะพุ่งสูงถึง 1,000 กว่าบาทได้นะครับ 1,000 2,000 ถ้าซื้อสุขภาพลูกป้อนของเราได้เรารู้ว่าเขาสุขภาพแข็งแรงก็สมควรที่จะไปตรวจนะครับจะง่ายต่อการเลี้ยงดูเราด้วยถ้าเราได้นกแข็งแรงโอเคในการเลี้ยงเราก็จะเลี้ยงแบบมีความสุขเป็นดังที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอา นิวเยียร์มาให้ทุกคนดูนะต่อมาเราก็จะมาป้อนนิวเยียร์นะครับทุกคนนิวเยียร์ก็อยู่กับผมแล้วทุกคนเห็นไหม กล้องอาจจะมุมสูงหน่อยครับเนี่ยจะเป็นนิวเยียร์นิวเยียร์เป็นนกแก้ว green cheek สี green yellow side นะครับน่ารักมากๆแล้วก็กินเก่งอีกด้วยนะครับแต่เขากลัวแฮปปี้เดี๋ยวผมเอาแฮปปี้ไปไว้ที่เดิมก่อนมาเร็วแฮปปี้เร็วโอเคครับโอเคทุกคนเมื่อกี้เอาแฮปปี้ไปไว้ที่เดิมของเขาแล้วนะครับเราก็จะมาป้อนอาหารเจ้านิวเยียร์นะครับนิวเยียร์กินเก่งมากๆเลยทุกคนเห็นไหม เวลาผมเอากล้องลงแบบนี้โอเคมานิวเยียร์เร็วนิวเยียร์ฝั่งนี้เร็วมา เห็นไหมทุกคนมาเอาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกยืนดีๆมากินข้าวกัน โอเคเก่งมากๆเลยนิวเยียก็กินเหมือนกับเจ้า มาลดีฟเลยนะครับเราไม่ได้ป้อนอะไรเยอะแยะมากมายเพราะเขาก็เป็นนกค่อนข้างที่จะโตกว่ามาลดีฟอยู่แล้วแล้วก็จะให้เขาลดอาหารแล้วก็รอเขาเตรียมบินนะครับทุกคนรอตอนฝึกบินเลยนะ ตอนฝึกนกบินเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแล้วก็ท้าทายด้วยบางทีก็หลุดไปนะครับบางทีหลุดไปก็ไม่ได้คืนอีกด้วยนะครับของผมก็หลุดไป2ครั้งก็ไม่ได้คืนทั้ง2ตัวเลยนะครับแต่ทางนี้เราต้องทำใจนะนกเรามีทั้งอะไรทั้งเบอร์ทั้งอะไรแต่ทางนี้ก็ไม่ได้กลับบ้านมาบางคนเขาได้นกของเราไปเขาก็ไม่อยากคืนนะครับ ก็ต้องทำใจในส่วนหนึ่งถ้าจะปล่อยเขาบินอิสระแต่ถ้าไม่อยากให้เขาบินอิสระก็อยู่ในบ้านแต่ตัวที่เป็นมาคอคือเขาหลุดไปแล้วก็ไปทั้งสายแล้วก็ฝากพี่ๆกลุ่มบินดูให้วันนั้นก็มากันเยอะเลยแล้วก็ไม่ได้นะครับผมจ้างเขาปีนขึ้นไป ไปรับบนเสาแรงสูงประมาณ 2,500 ก็หลุดไปก็คนที่ปีนขึ้นไปดูให้ผมเขาก็ไม่รู้ทิศว่านกไปส่วนผมอยู่ข้างล่างก็ตึกแถวอะไรบังมันมองไม่เห็นเขาก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ยังไงนะครับทางนี้ก็ ภาวนาถ้าไปเจอคนที่เขาไม่อยากคืนก็ให้เลี้ยงดีๆก็แล้วกันนะครับ เสียใจมากๆเลยคือในส่วนของการที่เลี้ยงนกทุกตัวเราก็รักอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติที่คนเลี้ยงนกจะรักนกอยู่แล้วนะครับถ้าไม่รักก็คงไม่เอามาเลี้ยงแต่ถ้าแบบกรณีหลุดไปหรืออะไรอุบัติเหตุขึ้นมาก็นั่นแหละเราก็ต้องทำใจในส่วนของตรงนั้นผมก็น่าจะไม่ได้รับมาเพิ่มแต่จะเป็นการเลี้ยงทำไซส์เลี้ยงฝึกนะครับโอ้ทำไมถึงสะบัดออกมาอย่างนั้นนะ เลี้ยงทำไซส์หรือเลี้ยงอันนี้อย่างนี้นะครับมาขอเช็ดปากหน่อยทำไมวันนี้สะบัดอาหารออกมาเลย อาหารเย็นไปแล้วใช่ไหม นิวเยียกินไปกี่ ml แล้วไม่ได้ดูเลยขอชงอาหารใหม่ก่อนนะ โอเค มา อาหารก็อุ่นอยู่ มาเร็ว กินอีกนิดหน่อยเร็วมาโดนเสื้อหมดแล้ว เลอะเสื้อหมดแล้วมา อันนี้ก็เขาก็ติดเล่นนิดหน่อยนะครับเป็นประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู เนี่ยเห็นไหมคือที่จริงเขาโตในระดับหนึ่งแล้วแหละทุกคนรอแค่เขาบินให้เราดูแล้วก็เราจะมาฝึกขั้นตอนที่สองแล้วก็ให้มาลดีฟทำตามนะครับเห็นไหม จะไม่สีจะไม่เหมือนกันนะครับอันนั้นจะเป็น blue yellow side อันนี้จะเป็นสายสีเขียว yellow side นะครับน่ารักมากๆเลยแต่ละสีก็มีความน่ารักแตกต่างกันนะครับทางนี้ถ้าใครชอบก็ในสายของสีฟ้าอาจจะมีราคาสูงกว่าสีเขียวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ใช่ไหม นิวเยียโอเคมาป้อนอาหารกันใหม่เลยมา กินให้ครบโอเคการที่จะ ดูลูกป้อนเราต้องชั่งน้ำหนักเขาดูด้วยนะครับในการป้อนเราจะได้แบบโอเคเขาควรกินเท่านี้เท่านี้แต่ไม่ต้องกินเท่าน้ำหนักเขาก็ได้แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้กินประมาณนั้นก็ได้นะครับ เราก็สังเกตด้วยว่าลูกป้อนของเราย่อยดีไหมถ้าย่อยไม่ดีเราก็ต้องปรับเปลี่ยนการกินอาจจะชง เยอะจนเกินไปแล้วทำให้อาหารมันหนืดอย่างนั้นป้อนไม่ได้นะครับก็ให้มีน้ำหน่อยแล้วก็ไม่เข้มข้นจนเกินไปเพราะลูกนกบางตัวอาจจะย่อยดีแต่ทางนี้ถ้าโดนอาหารแบบ เข้มข้นจนเกินไปเขาอาจจะย่อยไม่ดีก็เป็นได้นะครับประมาณนี้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็นี่แหละมาป้อนอาหารพูดคุยกับทุกคนเป็นประมาณนี้ในการป้อนอาหารของนกแก้วกรีนชีคผมก็จะป้อนอีก1 ml ก็น่าจะได้ปิดคลิปไปแล้วนะครับโอเคมากินอีกนิดหน่อยเดี๋ยวมาโอเค เก่งมากๆเลย ไหนเช็ดปากก่อนเร็วมา เช็ดปากก่อนมาโอเคทุกคนดู จุ๊บ นี่